ผมซื้อไว้ปลาดุกตัวขนาดเนี้ย2 โลกว่ามั้งหกเจ็ดตัว เอ้ย หกตัวห้าตัว นกถามเอาอ่ะตะกี้ไปส่งมาตอนนี้เดี๋ยวไปส่ง
ออกกำลัง กายตอนเช้า
ปลาวัดมันแดงบ่อวัด
อากาศดี
โทรกินอ่ะโทรเอาหรือเปล่าแต่ให้โทรวัดมันแดงหรือเปล่าไหน
เนี่ยตัวเนี้ยมันหลวมเนี่ย
ตัว
มันก็โยกไปโยกอยู่เนี่ย
เราทำแรงไม่ได้เดี๋ยวมันก็
หกตัวเจ็ดตัว2 โล
เออนี่
เขามีของขายด้วยนะ
เขาทำยูทูบเบอร์
นั่นแหละแล้วก็ต้อง อันอย่างจะเฮงอ่ะอันนึงเลยอ่ะนะต้อง
มืดเว้ย
ด้านเนาะ
ให้ขาวทำก็ได้
ไอ้อันนี้โยกให้
ทำอะไร
ไอ้อันนั้นอย่างนี้
ขาวก็ทำได้
เออต้องซื้อเหล็กเนอะ
เออ อันนี้นั่งเดี๋ยวโยกมันทีนี้มันโยกเหนียวแขนเรา เหยียบมัน เออ
เจ้าไรโรงงานเจ้าไรหยุดอ่ะ
โอ้ยศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้ว
หยุดเนอะ แล้วมีคนเป็นโควิดมั้ง
มีอยู่
มีอยู่
ฝ่ายบุคคล
นะ เจ้าไรไม่กลัวมั้งเหรอ
โอ้ยอยู่คนละที่อยู่คนละที่
ต้องเว้นระยะห่างอ่ะ
อยู่คนละที่
กินไม่ลงเขาเอาไปขายเรา นะไม่ใช่ เขาไปขายเราผมรู้ว่า
ออกกำลังกายตอนเช้า อากาศดีๆ
ซื้อมาฝากเขาบอกว่าปลามันบอกปลา แหมตัวเบลอคน
อากาศดีอากาศดี ออกกำลังกายตอนเช้า
เขื่อนนี้เหรอ
ดูไอ้สระหลังวัดหนองน้ำตอนที่ไอ้อย่างนี้ตัวใหญ่ๆที่ออกกันเนาะถึงก็จับกันที
ปลาวัดเอา
ขนาดมันออกมาไงเขาจับกันนะ